ใครควรคบใครควรแยกโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ในโลกนี้ยุคนี้สมัยนี้ครับการคบคนหรือการที่จะเพิ่มเพื่อน มันก็จะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นอย่างยิ่ง แต่ลักษณะ 3 ประการเนี่ยครับเราเองสามารถที่จะแยกตัวออกห่างจากเขาเพื่อความปลอดภัยของเราเอง อันดับที่ 1 คือใช้เงินจนเกินตัว วันหนึ่งคุณหาเงินมาได้ 300 บาท แต่ใช้ 500 บาท สิ่งต่างๆ ส่วนต่างเนี่ยครับมันจะสร้างภาระและสร้างปัญหาให้กับตัวคุณเองในอนาคต อันดับต่อมาก็คือว่า เห็นของที่มันมีค่า หรือเห็นของที่คนอื่นมี ฉันก็ต้องมี สิ่งเนี้ยครับ เราเองก็จะต้องไปสร้างหนี้สร้างสินกู้หนี้ยืมเงินมา เพื่อที่จะได้สิ่งของนั้นมาเป็นที่ครอบครอง แต่สุดท้ายแล้วเราก็ได้มาและก็เก็บไว้เฉยๆ ไม่ได้มีมูลค่าเพิ่ม หรือไม่ได้อำนวยประโยชน์ในการใช้ชีวิตของเราให้ดีขึ้นเลย อันดับที่ 3 คือ กินหรูอยู่สบายหนี้ไม่จ่าย สิ่งที่สำคัญของมนุษย์นะครับ คือสัจจะพันธะคำพูดใดที่เราพูดออกไป หรือเราให้สัญญากับใครออกไป เราควรที่จะทำให้ได้ อย่างที่เราพูดอย่างที่เราให้สัจจะแล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ มันจะตามมาเองด้วยประโยชน์ด้วยความสุขต่างๆ แต่ลักษณะของ 3 คนเนี่ยครับ เราควรหลีกเลี่ยงเลยดีกว่า ถ้าเกิดเจอที่ไหน เราเองอย่าเข้าไปคบ อย่าเข้าไปเป็นเพื่อน หรืออย่าเข้าไปตีสนิทด้วย เราจะมีภัย เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ